ป๋าคาเฟ่นะคะ คาเฟ่เปิดใหม่นะคะ จะให้ชมบรรยากาศ ใครที่ขี้เกียจเอาลูกนะ พามาเลย มีของเล่นเยอะแยะมากมายนะคะ อ่า มานั่งทานอาหารชิลๆ แล้วก็ให้เด็กๆเล่นเครื่องเล่นอย่างปลอดภัยนะคะ กว้างมากทุกคน มีบ้านเรือนไทยด้วย อ่านี่ของเล่น ห้ามห้ามนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดเข้าบริเวณเครื่องเล่น อ่ะ อันนี้เครื่องเล่นเด็ก มี มี มีเครื่องเล่นอะไรมั่งลูก
จริงๆฝนมันตก
จริงๆมันมีเครื่องเล่นอะไร
ถ้าฝนไม่ตกมันเป็นยังไง
ฮะ
มันไม่มีน้ำถ้าฝนไม่ตก
อันนี้อะไรมีชิงชิงช้าสวรรค์
ไม่มีน้ำ
แล้วก็มีบ้านบอลแล้วมีอะไรอีก
เออนี่คือ นี่เป็นแบบ
ฮะ
บันไดเลยนะครับ สวรรค์
ชิงช้าสวรรค์นี่ไง
ว่ายน้ำด้วยนะมีนก
แล้วก็มีบ้านบอล มีอะไรให้เล่นอีกอ่ะ ที่จะให้เด็กเล่นอ่ะ ชิงช้านะทุกคน มีบ้านบอลสองอัน จุดบริการอาหารและเครื่องดื่ม อ่า แล้วมีอะไรนะ ม้าหมุนด้วยน่ะ มีม้าหมุน อ่า เดี๋ยวดูแค่นี้ก่อน เดี๋ยวค่อยแนะนำเป็นคลิปคลิปไป อันนี้ก็จะเป็นโซนข้างในนะคะ ซื้อบัตรเดียวก็คือเล่นบ้านไอเล่นไอได้ทั้งโซนในแล้วก็โซนนอก เมื่อกี้อะลมยางอะบ้านยาง บ้านลมยางอะนี่จะเป็นโซนอาหาร โซนหมูกระทะนะคะ แล้วก็ทางนู้นก็จะเป็นที่จอดรถนะ เดี๋ยวพาเดินดู จะเป็นชิงช้า สวยงามนะคะทุกคน เป็นถนนตัดเหมือนบ้านสวนนั่นแหละ แล้วคือบ้านเรือนไทยนี่ถามเขาแล้วหลังนั้นมันหลังที่แม่พูดอะ สี่แสนห้า อ่ะ ดูบรรยากาศไปก่อน มันเสียงเพลงเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์ อ่ะ เดี๋ยวพาขึ้นไปดู ป๋าคาเฟ่ ต้นไม้สวยมากทุกคน โอ้เขามีรถ มีรถโชว์ด้วย มีที่สถานที่ให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลยสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปนะ สวยมากๆเลยนะคะ ใครมาก็เช็คอินเลย ปลาทอง คือมาที่เดียว ครบจบที่เดียวอ่ะทุกคน เนี่ย มีข้างในก็มีการนั่งทานอาหาร ทานกาแฟ มีเบเกอรี่ มีเค้ก เนี่ย อ่ะ ให้ดูบรรยากาศโดยรอบไหม ต้องมา ต้องมา เอ่อ คือแนะนำไม่หมด พูดไม่หมด นะ แนะนำให้มา มันหลายโซนมาก กว้างมาก นะ หลายอย่างต้องมา อู้ สวยมากทุกคน โซนนี้คือสวยมาก มีน้ำตกด้วย มีน้ำตกด้วย ต้องมานะคะ นะ คาเฟ่ข้างบนก็มี อ่า เอาทัวร์มาลงได้เลย จัดทัวร์มาลงมาเที่ยวก็ได้ สวยมากๆเลย โอ้ โซนนี้ยิ่งสวยทุกคน เลิศค่ะ เลิศ บอกเลยว่าสวยที่สุดในมุกดาหารตอนนี้ บอกเลย ห้องน้ำก็เลิศ ห้องน้ำสะอาดสะอ้าน นะ แล้วแบบ นี่ อันนี้คือทางเดินห้องน้ำนะ แบบว่าชุ่มชื้นมาก ชุ่มชื่น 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 ห้องน้ำสะอาดสะอ้าน อันนี้เป็นอ่างล้างมือ โซนอ่างล้างมือ ห้องน้ำ สะอาดสะอ้านทุกคน อ่ะ สำหรับมาพักผ่อน เอาลูกมาเลี้ยงเลย ทั้งวันให้ลูกเล่น แล้วคุณก็พักผ่อนตามอัธยาศัยเลย อยากสั่งอะไร อยากกินอะไรมีครบหมด จบในที่เดียว โอ้ บอกเลยคนออกแบบสุดยอดมากเลย แล้วคือลงทุนเนี่ย ลงทุนนี่ไม่ธรรมดาก็แล้วกันทุกคน นะ หลักร้อยล้านอะขั้นต่ำนะ ขั้นต่ำเนี่ยคือหลักร้อยล้าน ห้องน้ำหอมมาก ห้องน้ำหอมมากๆ อันนี้ทางออกมาโซนของเล่น